สวัสดีครับ คุณผู้ฟังรายการสถานีลองดีทุกท่านครับสำหรับ EP.1 เรื่อง GPS หลอนสายเหนือ เป็นเรื่องเล่าจากคุณการที่ส่งเข้ามาครับ การชายหนุ่มวัยทำงานที่ต้องขับรถกลับบ้านเกิดที่จังหวัดน่านเพียงลำพัง หลังจากทำงานหนักติดต่อกันหลายวัน เขาเลือกเดินทางในคืนวันศุกร์เพื่อจะไปให้ถึงในตอนเช้า แต่ความง่วงเริ่มโจมตีเขาตั้งแต่เข้าเขตจังหวัดแพร่ การจอดพักที่ปั๊มน้ำมันร้างๆแห่งหนึ่ง แสงไฟกระพริบวิบวับ ลมพัดใบไม้แห้งหมุนวนบนลานปูน ขณะที่เขากำลังล้างหน้าเพื่อเรียกสติ เขาเหลือบเห็นชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ที่มุมมืดของปั๊ม ชายคนนั้นสวมชุดหม้อห้อมเก่าๆ ถือถุงกระสอบป่านใบใหญ่ พ่อหนุ่ม ทางข้างหน้ามันปิดนะ เขามีซ่อมสะพาน ต้องเข้าทางเบี่ยงหมู่บ้าน ดอนอาถรรพ์ถึงจะทะลุไปน่านได้ ชายแก่พูดด้วยเสียงแหบพร่าโดยไม่สบตา การขอบคุณ แต่ในใจก็สงสัย เพราะ GPS ในมือถือยังบอกว่าทางสะดวก แต่เมื่อเขาขับออกมาได้ไม่นาน เขาก็เจอแผงกั้นถนนและป้ายไฟบอกทางเบี่ยงจริง ๆ เขาไม่มีทางเลือก จึงต้องเลี้ยวรถเข้าสู่ถนนสายรองที่มืดสนิท ทันทีที่ล้อรถบดลงบนถนนลูกรัง กลิ่นดอกซ่อนกลิ่นก็โชยเข้ามาในรถ การขมวดคิ้ว เขาเช็คระบบแอร์ แต่มันก็ปกติ ถนนเส้นนี้แปลกมาก สองข้างทางไม่มีบ้านคน มีแต่ต้นตะเคียน และต้นยางสูงใหญ่ที่กิ่งก้านโค้งเข้าหากันจนดูเหมือนอุโมงค์กระดูก เขาพยายามเปิดวิทยุเพื่อหาเพื่อน แต่ทุกคลื่นกลับส่งเสียงเหมือนคนสวดมนต์พึมพำฟังไม่ได้ศัพท์ เขาตัดสินใจปิดมันทิ้ง ความเงียบเริ่มทำงาน จนเขาได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง คลิก เสียงเหมือนมีคนกดล็อกประตูหลังรถ การสะดุ้งสุดตัว เขาเหลือบมองกระจกหลัง ว่างเปล่า ไม่มีใคร แต่เขาสังเกตเห็นรอยนิ้วมือจางๆ ปรากฏขึ้นบนกระจกหน้าต่างด้านในรถ รอยนั้นมันเปียกชื้น เหมือนคนเพิ่งเอามือเปื้อนน้ำมาแปะไว้ การเริ่มคุมสติไม่อยู่ เขาเร่งความเร็วรถ แต่ถนนกลับยิ่งขรุขระขึ้น ทันใดนั้นไฟหน้ารถสาดไปเห็นเด็กคนหนึ่งยืนขวางถนน เขากระทืบเบรกจนตัวโก่ง รถหยุดกึกห่างจากเด็กคนนั้นเพียงแค่ไม่กี่คืบ เด็กคนนั้นมีผิวสีเทาซีด ใส่เสื้อผ้าขาดรุ่งริน ยืนก้มหน้านิ่ง การลดกระจกลงอย่างกล้าๆกลัวๆ หนู มาทำอะไรที่นี่ พ่อแม่ไปไหน เด็กคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น ไม่มีลูกตา มีแต่เบ้าตาที่ดำสนิทและมีหนอนคลานยั่วเยี้ย เด็กนรกนั่นอ้าปากกว้างจนกรามหลุด แล้วพูดด้วยเสียงของชายแก่ที่ปั๊มน้ำมันว่า รับคนไปด้วยสิ เขาอยากกลับบ้าน การรีบเข้าเกียร์ถอยหลังด้วยความตกใจ แต่เมื่อเขามองกระจกหลัง เขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนับสิบร่างกำลังเดินออกมาจากป่า สภาพแต่ละร่างแหลกเหลว บ้างไม่มีแขน บ้างเดินลากไส้ ทุกร่างมุ่งตรงมาที่รถของเขา การตัดสินใจหักพวงมาลัยขับฝ่าป่าข้างทางเพื่อหาทางออก จนหลุดมาเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ดูเหมือนหมู่บ้านโบราณ บ้านทุกหลังปิดไฟเงียบ มีแต่ศาลพระภูมิเก่าๆที่ตั้งอยู่หน้าบ้านทุกหลัง และที่น่าสยองคือศาลทุกหลังมีหุ่นพยนต์ดินปั้นสวมเสื้อผ้าเหมือนคนจริงๆ เขาขับรถวนหาทางออกอยู่หลายรอบ แต่ทุกทางจะพาเขามาหยุดที่เมรุเผาศพกลางหมู่บ้านเสมอ ในรอบที่3ที่เขาขับผ่านเมรุ เขาเห็นไฟในเตาเผากำลังลุกโชน และมีกลุ่มคนในชุดขาวมายืนล้อมรถเขาไว้ ลงมาเถอะ ถึงเวลาของคุณแล้ว เสียงนับร้อยกระซิบข้างหูเขาพร้อมกัน ทั้งที่เขายังปิดกระจกรถแน่น ในขณะที่การกำลังจะสติแตก เขาเห็นแสงไฟสลัวสลัวจากบ้านหลังหนึ่งที่ดูทันสมัยกว่าหลังอื่น เขาตัดสินใจขับรถพุ่งไปที่นั่น แล้วลงจากรถวิ่งไปเคาะประตูอย่างบ้าคลั่ง ผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเปิดประตูออกมา เธอมีท่าทางใจดี เข้ามาข้างในก่อนลูก ข้างนอกมันอันตราย การเข้าไปนั่งสั่นในบ้าน เธอเอาน้ำมาให้ดื่ม การเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังอย่างตะกุกตะกัก ผู้หญิงคนนั้นยิ้มเศร้าๆแล้วถามว่า ตอนที่ขับเข้ามา เห็นป้ายชื่อหมู่บ้านไหม การตอบว่า เห็นครับ ดอนอาถรรพ์เธอกระซิบว่า หมู่บ้านนี้ถูกน้ำป่าพัดหายไปหมดตั้งแต่ปี 2546 แล้วนะลูก ไม่มีใครรอดสักคน การก้มลงมองน้ำในแก้วที่เธอยื่นให้ มันคือน้ำสีแดงข้นคลักและมีกลิ่นเหม็นเน่า เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น ผู้หญิงใจดีคนนั้นผิวหนังค่อยๆ หลุดลอกออกเป็นแผ่นๆ จนเห็นเนื้อแดงฉาน เธอยื่นหน้ามาใกล้การแล้วหัวเราะว่า ขอบใจนะ ที่แวะมาอยู่เป็นเพื่อน การรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายผลักร่างเนื้อเหนานั่นออก แล้ววิ่งกลับไปที่รถ เขาไม่ได้สตาร์ทเครื่อง แต่รถกลับไหลไปเองตามทางที่ลาดชัน เสียงหัวเราะสยองขวัญดังระงมทั่วป่า เขาหลับตาตะโกนสุดเสียงว่า ปล่อยกูไป กูยังไม่อยากตาย โครม การสะดุ้งขึ้นมาพบว่ารถของเขาชนกับเสาไฟฟ้าข้างถนนใหญ่ แอร์แบ็กทำงานจนควันขโมง กู้ภัยกำลังช่วยกันงัดร่างเขาออกมา โชคดีนะพี่ที่ติดแค่ขา ถ้าพุ่งลงเหวข้างทางตรงโค้งดอนอาถรรพ์นั่น ไม่มีใครรอดสักราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอก การถอนหายใจอย่างโล่งอก จนกระทั่งเขามองไปที่กระจกหน้ารถที่แตกร้าว เขาเห็นหุ่นพยนต์ดินปั้นตัวเล็กๆ วางอยู่บนคอนโซลรถ สภาพของมันสวมเสื้อผ้าสีเดียวกับที่เขาสวมอยู่ตอนนี้เป๊ะเลย และที่คอของหุ่น มีรอยร้าวเหมือนถูกของมีคมตัดจนเกือบขาด ทันใดนั้น เสียงกระซิบในหัวก็ดังขึ้นมาครั้งสุดท้ายว่า แล้วจะรอรับในเที่ยวหน้า เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ช่องสถานีลองดี แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ